ลุกชอดีดไปให้ป็อกบาป็อกบามองเข้าในแล้วเปิดลูกนี้แล้วได้โคจ่ายไปไม่ดีครับโดนแมนยูตัดแล้วไหลมาลูกนี้แล้วมาร์ซิอัลยิงลูกนี้แล้วลูกนี้ยังคลุกคลิกหน้าประตูยิงโอ้โหโห มาติโอเกนโยซี่จ่ายมาให้ที่เปเป้ปั่นลูกนี้โอ้โหโอบาเมยองครับยืนอยู่ที่ลูกแล้วปั่นลูกนี้ โอซิลครั้งหนึ่งหยอดขึ้นไปให้เปเป้สับลูกนี้โอ้โหเอาละครับมาคัดแรดฟอร์ดมีพื้นที่ให้ลากไหมแล้วจ่ายมาลูกนี้เมสันกรีนวูดวิ่งมาแล้วใส่ลูกนี้โอ้โห
Sorry ass D J.
สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาอยู่ใน PES สองพันยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาจำลองเกมพรีเมียร์ลีกนะครับจัดให้สำหรับ แฟนๆปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับแล้วก็แฟนๆ ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ วันนี้อาร์เซนอลครับ เล่นในบ้านครับให้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับออกมาเยือน เดี๋ยวมาดูว่า แมนยูครับจะ มาเยือนอาร์เซนอลครับจะ เอาแต้มกลับไปบ้านได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวเราต้องมาชมกันในเกมครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็ ตัวเกมครับเป็นเกม PES สองพันยี่สิบ นะครับ ก็เป็นการจำลองขึ้นมา เดี๋ยวก็จะสลับกันไปนะครับแต่ละทีมแต่ละทีมเนี่ยผมก็จะจัดมาให้ในแต่ละคลิปนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นคู่ไหนนั้นก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ รอติดตามชมนะครับกดฝากกดติดตามไว้ด้วยครับกดไลค์เยอะๆกดแชร์ไปด้วยนะครับผม โอเคครับก็เป็นรายชื่อนักเตะของด้านอาร์เซนอลนะครับ ก็มี สามเกมรุกก็มีโอมาบิยองครับแล้วก็มีลากาเซตแล้วก็นิโคลัสเปเป้ครับนี่ก็เป็นของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสี่สามเหมือนกันนะครับระบบ มีมาคารัสฟอร์ดแล้วก็อองโตนี่มาซิอัลแล้วก็มาเมสันกรีนวูดนะครับ ลงเป็น กองหน้าสามตัวครับทั้งสองทีม ใช้ ระบบ คล้ายๆกันเลยครับ ครึ่งแรกกำลังจะเริ่มแล้วครับ เอาละครับอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ ตั้งเกมขึ้นมาครับอาร์เซนอล ดาวิดลุย ออกไปให้ที่ โอซิลโอซิลให้มา นิโคลัสเปเป้ออกมาทางขวาครับ เบลเยริน เบลเยรินหาจังหวะโยนเข้าไป ยังโดน บังเหลี่ยมอยู่ครับยังเปิดไม่ได้ครับเบลเยรินเพื่อนต้องมาซ้อนครับจังหวะนี้ แล้วก็มีโอกาสเปิดเข้าไปได้มงโอ้โห ลูกมันเหมือนจะโหนไปหน่อยครับเดอาก็รับสบายครับอย่างนี้ เราเดอาก็เปิดบอลยาวขึ้นมาเลยครับ สันกรีนวูด คืนไปที่วานบิสก้า บิสก้าให้มาที่มาติด มาติดคืนไปบิสก้ากระชากไต่เส้นขึ้นมาครับ เข้ามาตรงกลางบรูโน่เฟอร์นันเดสลองสับลูกนี้ตรงตัวครับเลโน่รับสบายครับ แล้วเปิดบอลยาวขึ้นมากลางสนาม ไม่มีใครครับลึกไปถึงโน่นเลยครับไบยี่ ตามมาเก็บเอาไว้ครับ แม็กควาย ให้มาที่ป็อกบาครับแม็กควายคืนมาให้ลูกชอครับเติมขึ้นมาทางด้านซ้ายครับลูกชอโดนลุยสกิดนิดนึงครับผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับจังหวะนี้ อาร์เซนอลตัดบอลเอาไว้ได้ครับ โคลาซินัสคืนไปให้ ออกไปทางซ้ายเลยครับอาร์เซนอล ยังได้ โดนทางด้านแมนยูครับตัดบอลแล้วจะโต้กลับขึ้นมาครับลูกชออาครับมีพื้นที่หยอดมาให้ พอปอกบามงชงกลับมา ลูกชอ ลูกชอดีดไปให้ปอกบาปอกบามองเข้าในแล้วเปิดลูกนี้แล้วได้คงโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับมา เมสันกรีนวูดครับโอ้โหขึ้นเน่งๆแบบนี้ไม่เหลือครับนี่ครับเมสันกรีนวูดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนยูออกนำอาร์เซนอลไปแล้วครับโอ้ต้องชมพอป็อกบาครับมองนิดเดียวนี่แล้วบรรจงเปิดโค้งเข้ามาใส่หัวเลยครับ โอ้โหโคกเน่งๆอย่างนี้ครับไม่เหลือครับ เรโน่เองก็ไม่ทันครับลูกมันระยะใกล้ขนาดนี้ครับ หนึ่งศูนย์ครับนาทีที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับ มาชมภาพช้าจากประตูขึ้นนำของแมนยูไนเต็ดนี่ครับพอป็อกบามองแล้วเปิดโค้งไปโอ้โหแล้วตัวประกบเมสันกรีนวูดนั้นยืนห่างด้วยครับแม่ ดาวิดลุยก็ ไม่ทันแล้วครับ นี่ครับ เปิดเข้าไปแล้วโอ้โหโล่งๆเลยครับ ไม่เหลือครับลูกนี้ สวยงามครับหนึ่งศูนย์เลยครับ แล้วดูท่าดีใจครับ เอาครับ แฟนๆของ แมนยูไนเต็ดก็ อุ่นใจนะครับออกมาเยือนอาร์เซนอล ได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับ เริ่มกันใหม่ครับอาร์เซนอลตั้งเกมขึ้นมาใหม่ จ่ายไปไม่ดีครับโดนแมนยูตัดแล้วไหลมาลูกนี้แล้วมักซิเอายิงลูกนี้โอ้โห สองศูนย์เลยครับแม่ โอ้บูเนอร์ฟอนเดส เปิดเรียกว่าใส่ผ่านมาให้ทางด้านอองโตนี่มักซิเอาเลยครับอืมสับด้วยซ้ายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูภาพช้าแล้วน่าจะเป็นซ้ายนะครับ โอ้โหแล้วยิงเต็มข้อดีจริงๆครับลูกนี้ สองศูนย์ครับโอ้นาทียี่สิบห้านะครับ แมนยูออกนำเจ้าบ้านอาร์เซนอลไปแล้วครับสองประตูครับ มาชมภาพช้าครับจังหวะประตูที่สองของแมนยูไนเต็ดนี่ครับบูโน่ไหลมาแล้วนี่ครับไม่ต้องจับเขาซัดเลยครับโอ้โห ยิงมันจริงๆลูกนี้ต้องบอกว่า ยิงชนิดที่เรียกว่าเข้าข้อเลยนะครับอือหือนี่ครับ มุมกล้องจากหลังประตูครับยิงโอ้โหยากกระจุยครับ สองศูนย์ครับ แหมแล้วก็ เพื่อนลงมาลุมกันดีใจครับ โอ้โหอาร์เซนอลยุ่งเลยครับ โดนทีมเยือนอย่างแมนยูไนเต็ดออกนำไปสองประตูศูนย์ครับยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีครับเวลาในเกมครับ เอาครับโอไปยอง จะเปิดได้ไหมลูกนี้ โคลาซินัส โคลาซินัสให้มาที่ ยิงลูกนี้ แม่เซบายอส ยิงไปก็เหมือนจะเบาด้วยครับ แต่บิดดีอาร์ก็ รับไว้ไม่มีปัญหาครับลูกนี้ แล้วแมนยูจะสวนขึ้นมาด้วยครับเอานะครับเมสันกรีนวูดเร็วกว่าครับได้เปิดไหมลูกนี้โยกรอเข้าในตรงกลางมี บิสก้าบิสก้าโยนติดบล็อกเอาแล้วครับบูโน่เล่นกับกรีนวูดไหลมาย้อนหลังไปนิดนึงครับลูกชอต้อง วิ่งตามมาเอาบอลครับพอบ็อกบาร์ มักซิเอา แล้วลูกนี้ยังคลุกคลิกหน้าประตูยิงโอ้โหโหแม่ลูกมันเหมือน ใต้บอลเกินไปแล้วลูกมันเหินข้ามคานไปนิดเดียวครับนี่ครับดูครับ มันคุกคิกคุกคิกอยู่หน้าประตูแล้วยิงเลยครับ เกือบจะ สามศูนย์หรือเปล่าลูกนี้ สิเอา เสียดายครับเจ้าตัว ตั้งเตะขึ้นมาครับเรโน่ เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วนะครับ แมนยู ยังนำอาร์เซนอลอยู่ สองศูนย์ ครับ เกนดูซี่ให้มาที่เบลเยริน เกนดูซี่ครั้งหนึ่งครับ มาติโอเกนดูซี่จ่ายมาให้ที่เปเป้ปั่นลูกนี้โอ้โห ว่าโค้งไม่พอครับโอ้ต้องโวยนะครับทางด้านดาวิดเดอาโอ้โวยเพื่อนครับปล่อยให้ยิงลูกนี้มาได้ยังไงครับเกือบไปเหมือนกันนะครับลูกนี้ โอ้โหปั่นดีแล้วติดโค้งน้อยไปหน่อยครับอือนิดเดียวเท่านั้นนะครับอ่า บิสก้าอ่าเปเป้ครับนิโคลัสเปเป้เซ็งครับลูกนี้ ปั่นน้อยไปหน่อยครับ วางยาวขึ้นมาครับเดอาโดนอาร์เซนอลดักเอาไว้ครับ ยังออกมาที่เบเยรินทางขวาครับเบเยรินกระชากขึ้นมา เปเป้ออกมาที่เบเยรินอีกครั้งหนึ่งเบเยรินหาจังหวะเปิดเข้าไปอยู่ครับโดน ลูกชอบังทางเอาไว้แต่ยังเปิดเข้าไปได้แล้วลากาซัต จะไหลให้เพื่อนไหมลูกนี้ อือหือยิงไม่ได้แล้วเปิดไปทางซ้ายอือโดน ไม่ถึงครับ อ้าวแล้วผู้ตัดสินเหมือนจะให้เป็นฟาวล์หรือเปล่าครับต้องดูนี่ครับบูโน่เข้ามาขอโทษ น่าจะเป็นดูบูโน่เข้าไปทำฟาวล์นะครับลูกนี้ เซบายอสนะครับ นี่ครับดานิเซบิยอสเหมือนจะ ยกเท้าเปิดปุ่มขาไว้นิดนึงนะครับลูกนี้ เอาครับฟรีคิกระยะเรียกว่าหวังผลได้ครับนี่ โอบาเมยองครับยืนอยู่ที่ลูกแล้วปั่นลูกนี้ติดกำแพงครับโอ้ลูกมัน ไม่ข้ามกำแพงไปครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดครึ่งแรกเลยครับ แมนยูนำอาร์เซนอลสองประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งแรกจากเมสันกรีนวูดแล้วก็อองโตนี่มักซิอาลครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมในครึ่งหลังกันเลยนะครับ โอเคครับกลับมาชมครึ่งหลังกันเลย แมนยู ตั้งเกมแล้ววางบอลขึ้นมาให้มักซิอัลโดนดาวิดลุยมงเสย เบลลินให้มาที่โซ ลาซินัส ยังให้ส่งไม่ได้ครับลูกนี้ ดาวิดลุย ออกไปทางขวาครับ เบลยลิน เกนดูซี่ เกนดูซี่จ่ายติดครับลูกชอดักเอาไว้ ลูกชอคืนมาให้ที่แม็กควายแม็กควายวางยาวขึ้นมาอ้าวโดนเบลลินดักอยู่แล้วครับ เบลลินดีมาที่เกนดูซี่ เกนดูซี่ให้มาที่ เบลยลินครั้งหนึ่ง นิโคลัส เปเป้คืนไปที่เบเยรินโอ้โหมันแน่นครับตอนนี้แล้ว โอซิล โอซิลให้มาทางซ้าย โอซิลครั้งหนึ่งหยอดขึ้นไปให้เปเป้สับลูกนี้โอ้โหว่าเข้าหน้าต่างของประตูครับโอ้โหดูการยก ของ ต้องดูครับเออนี่ครับยกขึ้นมาแล้วเปเป้วิ่งสอดขึ้นไปโอ้โหไม่คิดว่าบอลมันจะ ทะลักออกไปแบบนั้นนะครับเปเป้จะตกใจแล้วก็ยิง เหมือนจะ ไม่ได้ตั้งใจจะยิงด้วยครับอาจจะ ผวาไปด้วยครับ ยัง สองศูนย์ อยู่นะครับ แมนยูยังนำอาร์เซนอลอยู่ สองศูนย์ ในช่วงครึ่งแรกครับครึ่งหลังยังไม่มีประตูเกิดขึ้นนะครับ ดาวิดลุย วางบอลยาวขึ้นไป เบลโยลินให้มาที่เปเป้ เปเป้วางยาวไม่ถึงโอบาเมยอง เซบิยอส โคกเอาแล้วครับมาคัดแรดฟอร์ดมีพื้นที่ให้ลากไหมแล้วจ่ายมาลูกนี้เมสันกรีนวูดวิ่งมาแล้วใส่ลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ โอ้ใส่เต็มแข้งเลยครับลูกนี้ แม่เปิดมาไหลมาแบบนี้นี่เมสันกรีนวูดยิงลูกถนัดแกด้วยครับ ลูกชอเปิดมาครั้งนึงก็ติดครับอืมเกือบเป็น สามศูนย์ จากเมสันกรีนวูดจะโอ้เสาช่วยเอาไว้ครับ อาร์เซนอล ยัง สองศูนย์ อยู่นะครับ แมนยู ลำเลียงบอลขึ้นมาใหม่ กินวูด กินวูดให้มาที่มักซิเอายิงลูกนี้ตรงตัวทางด้านเลโน่ครับ เลโน่วางมาให้ ดาวิดลุย เซบายอส เซบายอสออกไปที่ โซคติส โซคติสออกไปที่เบลเยริน ให้มาที่เกนดูซี่ มาติโอเกนดูซี่ ลูซิสโอซิล เล่นกันสั้นๆครับ เซบายอส ให้มายังหาช่องอยู่นะครับตอนนี้อาร์เซนอล ประตูแรกต้องมาให้เร็วก่อนนะครับ เซบายอสออกมา โคลาซิ โคลาซินัสนะครับเมื่อสักครู่ แล้วเปเป้จะฝ่าวงล้อมไปไม่ได้ครับ แมนยูดักไว้จะสวนครับ ลูกชอ ลูกชอไม่ไม่รีบครับคืนให้แม็กควายแม็กควายวางยาวขึ้นมาเลยครับกลางสนาม จะให้มาซิเอาครับโดน อาร์เซนอลครับขึ้นแย่งมงเอาไว้ได้ครับ เปเป้ไหลมา ให้ที่ลากาเซตลากาเซต ไม่มีจังหวะยิงครับเปเป้เปิดมาลูกนี้ก็ไม่มีใครจะโดน เพราะกองหลังแมนยูอยู่กันค่อนข้างเยอะครับช่วงนี้ มักซิเอาทองโอ้โหโดนกระแทกเสียจังหวะไปครับ จะกระชากหนีครับทางด้านมักซิเอา โซคติสออกไปที่เกดูซี่ เปเป้ เบลเยริน เบลเยริน ล็อกวนมานิดนึง เกดูซี่ เกดูซี่วางไปให้โคลาซินัส ไม่ถึงครับ แล้วผู้ตัดสินเป่าหมด เก้าสิบนาทีครับ เอาเป็นว่า แมนเชสเตอร์ได้ครับเอาชนะ อาร์เซนอลไปสองประตูต่อศูนย์นะครับจากการออกมาเยือนในครั้งนี้นะครับ เอ่อถ้าเพื่อนๆชอบคลิปพากย์บอลแบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามครับกดไลค์เยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยว สักครู่เดี๋ยวไปชมไฮไลท์ของเกมทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็ ฝาก ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่กดติดตามให้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็น คู่ไหนนั้นเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนได้ครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านไปด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ